คำถามประกันสังคม rewrite ควรให้ผู้ประกันตนเลือกบำเหน็จหรือบำนาญนะครับ จะแบ่งก็แบ่งให้ตอนมีครับ เดี๋ยวดูกันว่ามีอะไรนะครับคำถามนะครับ ควรให้ผู้ประกันตนเลือกบำเหน็จหรือบำนาญนะครับ จะแบ่งก็แบ่งให้ตอนมีชีวิตนะครับ ไม่ใช่ให้เขาไปแย่งกันตอนตายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นนะครับของผู้ประกันตนท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเห็นด้วยเลยว่าในเรื่องของประเด็นการเลือกบำเหน็จบำนาญเนี่ยจริงๆเนี่ยผมไม่อยากจริงๆถ้าเสนอได้ก็คงอยากจะให้ผู้ประกันตนนะครับมีสิทธิ์ได้เลือกนะว่าอยากจะได้รับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญเมื่อนะครับเข้าเงื่อนไขของบำนาญแล้วก็คือครอบคลุมเงื่อนไขของบำเหน็จแล้วก็ส่วนของบำนาญไปแล้วนะครับก็ควรมีสิทธิ์ที่จะเลือกซึ่งไอ้สามขอเนี่ยในมุมนึงเนี่ยมันดีเหมือนกันนะครับในการที่จะ มีสิทธิ์ได้เลือกนะครับได้ว่าเราจะเอามาเป็นแบบไหนเพราะแต่ละท่านเนี่ยมันเรียกว่าใช้นะครับไม่เหมือนกันนะครับบางท่านเนี่ยมองว่าบำนาญดีบางท่านมองว่าบำเหน็จเงินก้อนแล้วมาบริหารจัดการเองนะครับดีกว่าอาจจะเพราะเหตุผลของการเมื่อเราเกษียณเนี่ยนะครับมันเกษียณด้วยตัวเลขจริงแล้วก็เกษียณด้วยสลตะนะครับในหน้าที่การงานสั่งให้เราเกษียณแต่ในความเป็นจริงของชีวิตจริงเนี่ยนะครับบางคนยังเกษียณไม่ได้บางคนหยุดทำงานไม่ได้บางคนไม่สามารถที่จะปล่อยปละละเลย ได้นะครับบางคนต้องเลือกที่จะ ต้องเริ่มต้นนะครับอีกชีวิตหนึ่งหลังอายุห้าสิบห้าหรืออายุหกสิบนะครับซึ่งเป็นชีวิตที่เขาจะต้องลงทุนนะครับขายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทำนู่นทำนี่นะครับเพื่อ เพื่อ ใช้ชีวิตต่อนะเพราะว่าถ้าหยุดทำงานบางทีเงินไม่พอจริงนะครับเงินไม่พอแล้วก็ ดำรงชีวิตไปได้ไม่ได้นะครับเพราะว่าบำนาญอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่า บำนาญมันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกนะครับแล้วก็ เรื่องของเงินต่างๆเนี่ยนับวันมันก็ยิ่งจะมีเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้น บำนาญอาจจะไม่เพียงพอแล้วนะครับและบางคนก็ไม่ได้วางแผนเตรียมตัวนะครับเตรียมเงินเก็บเอาไว้เพียงพอขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้ามีบำนาญแล้วก็เอาเงินบำนาญเนี้ยนะครับแบ่งไปลงทุนนะครับเล็กๆกิจการเล็กๆที่จะ ขับเคลื่อนสานต่อนะครับในการดำรงชีวิตอยู่นะครับมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะครับให้กับผู้ประกันตนในแต่ละท่านนะครับก็สนับสนุนเดี๋ยวคงดูรายละเอียดนะครับแล้วก็ถ้ามีข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกนี้มา คงจะมาคุยให้ฟังนะครับก็ฝากกันเอาไว้ทุกท่านนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับเรามาดูเมนูต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ใส่ username password ของคุณนะครับ ระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าเมนูต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะดูนะครับ เงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ บำเหน็จบำนาญนะครับ แจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆ ได้ผ่านหน้านี้ หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา สามสิบเก้า นะครับ เรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับ บริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับ โดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการของคุณนะครับ หรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากกองทุนประกันสังคม เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ ที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะเข้ามาดูในนี้นะครับ แล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทน มีเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย คลอดบุตร สงเคราะห์บุตรทุพพลภาพ ก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะ ฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับ ทันตกรรม เงินทดแทนการขาดรายได้ ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับ ค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับ ก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับ สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ แนบไฟล์นะครับ เพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับ ส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทน สามารถดูประวัติได้นะครับ ในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี หกห้า นะครับ มันก็จะมีประวัติอยู่ หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ เก้าร้อย บาทก็มีประวัติอยู่ เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะ ว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา สามสามสามเก้า ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่ รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับ ซึ่งคำนวณยังไงนั้น ผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ และ ที่ขาดไม่ได้นะครับ เตือนภัยหน่อยสำหรับทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะคนวัยเกษียณคนที่ได้รับบำนาญนะครับ ชราภาพต่างๆ ซึ่งแน่นอนล่ะคนเหล่านี้มีเงินเก็บนะครับ มี มีเงินเก็บรองรังนะครับ อยู่แล้ว ก็ต้องฝากเตือนกันหน่อยว่าเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของเรานะครับ ในวัยชราของเรา คิดให้ดีนะครับก่อนไปเชื่อใคร มันจะมีพวกมิจฉาชีพพยายามโทรหาคุณนะครับซึ่งอยู่ในวัยเกษียณวัยที่มีเงินเก็บมากมายนะครับแล้วก็ วัยที่ไม่ทันโลกนะโทรมาบอกว่าคุณมี ความเกี่ยวข้องพัวพันกับบัญชีม้าพัวพันกับยาเสพติดมีบัญชีต้องสงสัยนะครับทางเราขอตรวจสอบบัญชีคุณโดยโอนเงินนะครับทั้งหมดมาตรวจสอบถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ ไอ้พวกนี้มันจะเป็นมุกคลาสสิกในลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อฟังดังนั้นแล้วให้คุณรีบวางสายทันทีอย่าเชื่อนะครับมันส่งอะไรมาส่งเป็นลิงก์ส่งเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับให้ ปิดทันทีอย่าคลิกนะครับไม่เชื่อไม่คลิกแล้วถ้ามันให้โอนนะครับไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ Code ต่างๆให้คุณสแกนนะครับห้ามสแกนห้ามโอนให้กับมันนะครับ คุณเงินของคุณก็จะปลอดภัยจากเหล่ามิจฉาชีพเหล่านั้นที่จ้องจะเล่นงานผู้สูงอายุอย่างพวกคุณนะครับก็ฝากเตือนภัยกันหน่อยว่าตอนนี้คนสูงอายุนะครับโดนกันเยอะแล้วก็ระบาดเสียเงินเสียทองไปมากมายแล้วเงินเหล่านั้นไม่สามารถที่จะหากลับมาทดแทนได้อีกแล้วเพราะเราเกษียณแล้วนั่นเองนะครับฝากกันเอาไว้หน่อยนะครับ